ผมอายุ ยี่สิบ ปีวันหนึ่งเบื่อเบื่อเหงาเหงาเปิดแอปหาคู่ได้คุยกับคนหนึ่งชื่อพี่ต้น อายุ ยี่สิบเจ็ด บอกว่าเป็นไบรุกแมนแมนหาเพื่อน ด้วยความที่เหงาก็เลยทักไปคุยเขาไม่ยอมส่งรูปส่งอะไรข้อมูลอะไรสักอย่างเขาให้ไปเจอที่สีลม โดยที่ผมไม่เคยเที่ยวสถานบันเทิงตอนกลางคืนเลย อยากลองไปสักครั้งซึ่งผมไปพบครั้งแรกบอกได้เลยว่า ผมอยากกลับบ้านและไม่อยากพบพี่ต้นเลย เพราะพี่ต้นออกสาวมาก แสดงออกจนผมไม่ชอบถึงแม้จะแต่งตัวเป็นชายก็เถอะ ผมก็เข้าไปพี่ต้นก็ถามว่าอยากดื่มไหม ผมก็บอกว่าไม่ครับ และก็ชวนผมคุยว่าเคยมาไหม ผมก็บอกว่านี้เป็นครั้งแรกพี่ต้นบอกว่าชั้นบนเด็ดสุด ที่ห้องบนสุดที่โชว์ของนายแบบบาร์โฮสจัดมีฉากเอากันให้ไปเอาหรือจับได้ ผมก็ไม่เชื่ออะไร สักพักพี่ต้นคงรู้ว่าผมคงไม่สนใจ พี่ต้นเลยขึ้นไปชั้นบนหายไปเกือบครึ่งชั่วโมงกลับมาดูผมยุ่ง และเสื้อยับกลับมาถามผมว่าจะกลับก็กลับได้เลยนะ ไม่ต้องรอพี่ ถ้าบอกตั้งแต่แรกก็คงกลับแล้วสักครู่ก็ประกาศว่าอีกสิบนาที จะมีการโชว์นี้เกือบได้เวลาแล้ว ผมก็เลยดูโชว์ก็สนุกดีคนแน่นมีผู้ชายหน้าตาดีเยอะแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มั้งพอจบผมก็ขึ้นไปบนสุดก็จะบอกพี่ต้นว่าจะกลับแล้วผมหาไม่เจอก็คงไปสนุกกับผู้ชายแล้วมั้ง ผมก็เห็นคนเดินกันแน่นอัดกันแถมมือก็จับดุ้นกันไปมา บางคู่ก็ดูดปากกัน ทำให้ดุ้นผมแข็งขึ้นมา ผมเวียนดูไปได้ สองถึงสาม รอบ แล้วก็ว่าจะไปชักว่าวที่ห้องน้ำ เห็นคนปีนดูในห้องน้ำ ผมก็สนใจบ้างและขอดูด้วย ที่เห็นก็เห็นฝรั่งดุ้นเกือบเก้านิ้วกลับเด็กหนุ่มฝรั่งคงมันมากๆ เลยเอาพี่ไทยไม่เลี้ยงเลย พี่ไทยเราก็ครางในคอและบีมนมตัวเองไปด้วย ผมแอบดูได้สักพักก็เงียบแล้วจะต้องหาใครมาเอาให้ได้ พอดีในมุมมืด ผมเห็นคนหนึ่งชักอยู่ ผมก็เข้าไปจับแต่เขาก็เอามือปัด ผมไม่สนหรอกครับ ผมก็ใช้ปากดูดปากกันจนมันคราง และเริ่มมาจับดุ้นผม และเริ่มผลัดกันชักทั้งคู่ พอมีคนเดินมา เราก็แยกจากกัน เขาได้ออกไปแล้วเข้าห้องน้ำ ผมก็เข้าตามสิครับ ไปห้องเดียวกัน พอเห็นหน้าแล้วหล่อมาก หน้าคมทรงคนในเครื่องแบบไม่มีผิด ผมก็ดูดปากกันสักครู่ก็ขอเอาเขาเขาฟิตมากแล้ว ก็แน่นจริงๆ เอาดุ้นเสียบแทบจะเข้าไม่ได้และดูเขาไม่ยอมให้ผมเอาอีก ผมเลยใช้ลิ้นเลียรูเขากลิ่นอับๆกลิ่นนี้ใช่เลย ไบแท้แน่นอน ผมสุดดมเลียจนเขาทนไม่ไหว และพูดว่าผมยอมแล้ว อย่าทรมานเขาเลยรีบจัดการเขาที คราวนี้ดูจะง่ายขึ้นเขาช่วยผม ด้วยการการดันก้นมาหาผมตอนนี้เข้าไปถึงครึ่งลำเขาบอกว่าให้แช่ไว้ก่อนเขาเจ็บมาก พอสักพักผมก็แทงไปสุดแรงเขาร้องให้ผมเอาออกเลย กูเจ็บกูทนไม่ไหวแล้ว ผมก็เริ่มซอยช้าๆดูเขาเริ่มสนุกดูสีหน้าชอบแล้ว พี่เขาบอกว่าให้ทำเขาแรงๆ เขาชอบยิ่งแรงยิ่งชอบ ผมทำในห้องทั้งร้อนทั้งแคบ แต่ก็สนุกดีเอาพี่เขาเกือบหนึ่งชมเห็นจะได้ จนที่นั้นเปิดไฟ ผมมองดูรูของพี่เขาเป็นรูเลย ผมขอโทษเขาที่ทำรุนแรง แต่เขาบอกไม่เป็นไร จึงขอแลกคอนแทคกันแต่เขาไม่สะดวก ขอเป็นเบอร์โทรละกัน เขาบอกว่าแอบหนีเมียออกมาเที่ยวขอให้เก็บเป็นความลับ ถ้าอยากเจอเขาอีก นี่คือการไปเที่ยวผับครั้งแรกและได้ใบแท้สมใจ ถึงจะไม่ได้เสียวกับพี่ต้นก็ตาม แต่ก็ต้องขอขอบคุณที่ต้นมาก ที่พาผมมาเปิดโลกและก็ได้เสียวกับพี่ใบชายแท้คนนั้น